วันนี้สั่งเพิ่มอีกหนึ่งชุดเซอร์ไพรส์น่าจะเป็นลูกชายครับ น่าจะเป็นน้องชายของพี่เขาสั่งเพิ่มนะครับ ก็เรากำลังจะเดินทางครับเซ็ต 41,900 บาทครับโปรโมชั่น Ferrari Alcantara นะครับ
ไปเติมเกมอีกแล้วไปเล่น Free Fire ไปเติมเกมเนี่ยนะผมก็ไม่อยากนะไปเล่น จะ
ท่านใดสนใจนะครับ ทำคลิปเซอร์ไพรส์ครับ ผมยินดีร่วมมือนะครับผม สวัสดีครับผมอ้ำ RACEZONE ครับ vlog พาไปส่งวันนี้ไปสุพรรณบุรีเหมือนเดิมครับที่เดิมเลย หลังจากคราวที่แล้ว คลิปเซอร์ไพรส์แฟนนะครับดาไหลสดนะครับ วันนี้สั่งเพิ่มอีกหนึ่งชุดเซอร์ไพรส์น่าจะเป็นลูกชายนะครับ น่าจะเป็นน้องชายของพี่เขาสั่งเพิ่มนะครับ ก็เรากำลังจะเดินทางครับเซ็ต 41,900 บาทครับโปรโมชั่น Ferrari Alcantara นะครับ ตอนนี้วันนี้แดดแรงมากครับ ก็กำลังจะเดินทางนะครับผมไปครับผมลุย โทรหาพี่เขาก่อนใกล้ถึงละ
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับพี่ผมน่าจะใกล้ถึงแล้วครับเหลืออีกประมาณ6 กิโลพี่8 นาที
ตอนนี้พี่อยู่ไหนครับ
ผมอยู่ตรงอะไรอ่ะบานาน่า
หึ
บานาน่าไอทีที่มันขายพวก
บานาน่า
อุปกรณ์พวกโทรศัพท์อะไรพวกนี้
หน้าโรงเรียนปะหน้าโรงเรียนทหารปะ
อ่า น่าจะใกล้ถึงแยกตรงที่มีหอนาฬิกาแล้วอะพี่
อ๋อ พี่ก็แยกป่ามาทางไอ้นี่ครับ
เลี้ยวขวาก็คือไปทางเดียวกันกับพี่ดาใช่ไหม
ทาง ใช่ใช่ใช่ก็คือติดกระดาแล้วครับเป็นเต็นท์ก้อนถึงดาเป็นเต็นท์รถเรียกป่าครับ
อ๋อก็คืออยู่เต็นท์รถขวามือใช่ไหมครับ
เต็นท์รถสำเภาครับฝ่ามือ
โอเคครับพี่อันนี้ลูกชายพี่กลับมายังครับเขารู้ยังว่า
ลูกชายไปเติมรู้ยังไม่รู้ว่าไปเติมเกมอีกแล้วไปเล่น Free Fire ไปเติมเกมเนี่ยนะผมก็ไม่อยากนะไปเล่น จะซื้ออย่างเงี้ยมาเล่นไม่รู้จะเล่นเปล่า
<laughs> ครับโอเค
เออให้แม่พาไปเติมเกมเลยเนี่ย
เขายังไม่รู้ใช่ไหมพี่
ครับ
โอเคโอเคได้ครับก็ผมน่าจะไม่เกิน10
ครับครับ
นาทีพี่
อ่ะได้ครับได้ครับ
โอเคครับสวัสดีครับพี่
ครับครับ
ลูกหนีไปเติมเกมแล้ว Free Fire Free Fire เซอร์ไพรส์
โอ้ยเล่นเล่นเหมือนหลานหลาน
โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านลูกค้า รู้สึกว่าพี่เขาเป็นเต็นท์รถ นะครับ เป็นเต็นท์รถขายรถยนต์นะฮะ อีกประมาณเนี่ยครับ 7 นาที ครับผม ครับผมตอนนี้ผมก็อยู่กับพี่ติ๊กนะครับ เจ้าของเต็นท์สำเภายานยนต์นะครับผมจังหวัดสุพรรณบุรีอำเภอด่านช้างนะครับผมก็ต้องถามพี่ติ๊กก่อนว่าเซตนี้พี่ติ๊กเป็นคนเลือกเอง
ครับไปดูของไอ้ดามาครับ
อ๋อพี่ดาอะไรสดคลิปที่เซอร์ไพรส์แฟนเขาที่แล้ว
ครับ ใช่ครับ
เสร็จปุ๊บ น้องเขาอายุเท่าไหร่ครับ
7 ขวบครับ
7 ขวบก็เดี๋ยวผมจะได้ปรับแป้นเหยียบให้ เข้ามาใกล้ๆนิดหนึ่งตามสรีระน้องเขา
ได้ครับ
ปกติน้องเขาชอบเล่นเกมไหมครับพี่
Free Fire ครับ
อ๋อ Free Fire ยิงๆกันใช่ไหม
ใช่ครับ
น่าจะ เล่นเล่นเก่งไหม
เล่น
ทุกวัน
เล่นทุกวันครับจะให้เปลี่ยนเกมเล่นมั้ง
อ๋อครับผม ก็เดี๋ยวเรา มาทำการติดตั้งกันนะครับผมน้องเขายังไม่รู้นะครับ น้องเขายังไม่รู้ว่าคุณพ่อเซอร์ไพรส์นะครับพี่ติ๊กเซอร์ไพรส์
ครับ
เดี๋ยวเราทำการติดตั้งไปชมกันครับผม ก็ใกล้ติดตั้งจะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็เหลือมาลอง test นะครับ เบื้องต้นนะครับ ติดตั้งเสร็จแล้วแหละเหลือ test นะครับ ตอนนี้เกียร์ ยังใช้ไม่ได้เพราะว่าตัวเกมยังโหลด Data อยู่นะครับ ก็เรามาลอง test feeling พวงมาลัยกันก่อนนะครับ เดี๋ยวรอ พี่เขามานะครับ เดี๋ยวรอพี่เขามาแป๊บหนึ่งครับผม เขาน่าจะไปตาม ลูกชายมาครับเซอร์ไพรส์นะครับ
ไทยนี่แหละ
โอเคเดี๋ยวรอพี่เขาไปตามลูกชายอยู่นะครับผม เซอร์ไพรส์นะครับผม ท่านใดสนใจนะครับ ทำคลิปเซอร์ไพรส์ครับผมยินดีร่วมมือนะครับผม เราเตรียมกันก่อนได้เลยนะครับ อยากได้เซอร์ไพรส์แบบไหนนะครับจัดให้ได้ครับส่งให้ถึงที่พร้อมติดตั้งครับผม มาแล้วเซอร์ไพรส์
ไปลองเล่นดิ
ไม่เอาตาเล่น
สวัสดีครับ
ตาเล่นคนเดียวไปเลย
<laughs>
ไปเล่นเลยเล่นเลย
ชอบไหมครับ
เล่นเลย
ชอบเปล่า
เอาเรามาลองนั่งก่อน
ลองนั่งบอกเลยพาลูกนั่ง
เขินอยู่เขินอยู่
เล่นเลย
บอกดิ
เขินอยู่
ไปเล่นเลย
ไปลองไปนั่งเล่น
ไปเล่นคนเดียว นั่ง
อย่า
เขินเขินเขิน
ไปเล่น
เวลาเนี่ยพี่เข้าให้แล้ว
อ่ะลองไปนั่งเล่นลอง
ไม่เอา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 ไม่
นั่งได้เลย
เลยพาลูกไปนั่งเล่นดิ
ไม่เอา
ไปลองดิลูก
ลองดิ
เอา
ไปดูดิบอกขาถึงเปล่า
ลองดูเดี๋ยวละ
อันนี้ผมตั้งระยะให้น้องเขาแล้วครับ
อ่ะ
แต่เดี๋ยวให้พี่ติ๊กลองก่อนก็ได้ครับแล้วเดี๋ยว ผมจะได้บอกวิธีเข้าเพราะว่าพี่ติ๊กส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้เล่นใช่ไหมครับเกม ก็โทษนะพี่ นี่ครับ
มันมาแย่งกันเล่น
ใช่เดี๋ยวพอผมกลับไปแล้วน่าจะแย่งกันเล่นนะครับ
ครับ
ก็เดี๋ยว ตัวนี้ มันจะงงนิดนึงเพราะว่าปุ่มมันจะไม่เหมือนตัวที่มันเป็นจอย
อืม แล้วใช้รีโมทกดได้ไหมพี่
ใช้จอยได้ครับ ใช้จอยเขาได้ นะครับเราก็จะใช้จอยเลือกกด
อ่าครับ
ถ้าในเกมมันจะสลับกันกับข้างนอก
ครับ
ข้างนอกเมนูก็คือกดวงกลมคือเลือกใช่ไหมครับในเกมคือเป็นกากบาทเลือกแทน
ครับ อ๋อ ครับ
อันนี้เกียร์เป็น paddle shift นะครับพี่
ครับ
ถ้าอย่างน้องเขาเล่นเนี่ยก็คือเราสามารถตั้ง assist คือเป็นระบบตัวช่วยได้ก็คือให้ช่วยเบรกแล้วก็ช่วยควบคุมพวงมาลัย ก็คือน้องเขาจะเล่นง่ายขึ้นแต่อันเนี้ยที่ผมเปิดให้พี่เล่นอ่ะคือเกียร์เป็น manual แล้วก็ เกียร์เล่นได้ ต้องโหลด Data เสร็จก่อน ตอนเนี้ยคือที่พี่เล่นอยู่มันเป็นเหมือนแบบเป็นตัวทดลองเป็น demo ครับแต่ในระหว่างที่พี่เล่นเนี่ยมันกำลังโหลดไปอยู่ ถ้าโหลดเสร็จปุ๊บ พี่ restart เครื่องหนึ่งครั้งก็คือเปิดติดเกมใหม่เข้าเล่นทีนี้เกียร์ก็จะใช้ได้ครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับผม ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ถูกใจน้องเปิ้มนะครับแต่ไม่กล้าออกกล้องเขินอยู่นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับจะเป็นรุ่น
อืม ครับ
ตัว T300 Ferrari นะครับเซ็ต 41,900 บาทโปรโมชั่นนะครับส่งฟรีถึงที่พร้อมติดตั้งนะครับผม ก็ขอขอบคุณ พี่
ครับ
ติ๊กมากนะผมแต่ผมชอบรถพี่มากเลย
ครับ ฮะ
คีนครับสวยดี เบรกมาเต็มครับอันนี้นะครับผมชอบมอเตอร์ไซค์ด้วยไหมพี่อะไรที่เกี่ยวความเร็ว
ครับ
ขอพี่ฝาก
ครับ
เต็นท์รถ
เป็นรถสำเภาด่านช้างครับรับซื้อและขายรถยนต์ ทั่วประเทศครับ
รับซื้อรับเทิร์นฝากขาย
ได้ครับ
ทุกอย่างทั่วประเทศ
ครับ ครับ
รับซื้อถึงที่
ถึงที่ครับ
ก็ท่านใดสนใจนะครับผม รถยนต์ สุพรรณบุรีนะครับรถมือสองนะรับซื้อถึงที่ติดต่อพี่ติ๊ก
ครับ
ได้เลยนะครับผมก็จะเป็นน้องชายของพี่ดา อะไรสดที่ผมเพิ่งไปส่งเมื่อ
ครับ
คราวที่แล้ว EP ที่3ใช่ป่ะ EP ที่3ไหม ใช่ไหม ตากล้อง เอ้ยไม่ใช่ดิวอล์กพาไปส่งที่แล้วนั่นแหละงงตัวเองครับผม
ครับ
<laughs> โอเคก็ ท้ายนี้นะครับท่านใดสนใจนะครับจะเซอร์ไพรส์อะไรต่างๆผมยินดีร่วมให้ความร่วมมือนะครับผมชอบครับ อยากให้เซอร์ไพรส์ที่ไหนไปส่งที่ไหนติดตามกันคลิปหน้าครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยครับผม RACEZONE Simulator สวัสดีครับ โอเคครับพี่